สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับผมครับกลับมาอีกครั้งกับคลิปสอนการไลฟ์แผ่น Windows XP นะครับ ซึ่งทุกคนได้ถามมากับ ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มได้ถามมานะครับ ว่า Windows XP ไลฟ์ยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะต้องขอโปรโมท กลุ่มก่อนนะครับของผมนะครับ ชื่อกลุ่มนะครับ ถามตอบปัญหาคอมนะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกประมาณ สองร้อย คนแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจจะเข้ามาจอยกลุ่มนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมเป็นแอดมินอยู่นะครับ โอเค แล้วก็กลุ่มผมจะมี เกี่ยวกับโปรแกรมให้โหลดนะครับ อย่างเช่น Windows XP Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ Windows เจ็ด แล้วก็ Driver Pack นะครับ แล้วก็ตัว Crack Windows นะครับ Crack Windows นี่ Crack ได้ทุก Windows นะครับ ยกเว้น Windows XP นะครับ XP ไม่ต้อง Crack นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงการไลฟ์แผ่น Windows XP นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีโปรแกรม UltraISO นะครับ ก็หน้าตามจะเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิปของผมนะครับ มันก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ มี interface ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็ต้องมีไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนไฟล์ นะครับ คนไหนที่ไม่มี ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับ ทั้ง UltraISO และไฟล์ Windows นะครับ ต่อไปวิธีการไลฟ์นะครับ ไม่ยากครับ แค่คุณลง UltraISO ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ไฟล์ ไอ เอส โอ ของ Windows XP นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เข้าไปเลยครับ ที่ไฟล์ Windows มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มีไฟล์ Windows XP นะครับ อยู่ หน้าชื่อว่าไฟล์ name size type date แล้วก็รหัสไฟล์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่งแผ่น จะใช้แผ่น ซี ดี เพียงแผ่นเดียวครับ แผ่น ซี ดี แบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักแผ่น ซี ดี ผมจะเปิดให้ดู แผ่น ซี ดี แผ่นละไม่กี่บาทครับ เจ็ดแปด บาท นะครับ แผ่น ซี ดี ก็จะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ ซื้อแบบถูกๆก็ได้ครับ แบบนี้ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็แล้วแต่คนจะ เลือกซื้อนะครับ มีแผ่น ซี ดี ด้วยนะครับ ใน คลิปนี้นะครับ คลิปก่อนจะเป็น ยู เอส บี ใช้ XP เนี่ยนะครับ Windows XP แต่ ลงใน ยู เอส บี นะครับ บูตผ่าน ยู เอส บี หรือว่า แฟลชไดรฟ์ของเรานั่นเองนะครับ โอเค เรามีแผ่นแล้ว เราก็ต้องมีโปรแกรม โปรแกรมที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ต่อไปในการ write นะครับ ใส่แผ่นไปก่อนนะครับ ต้องใส่แผ่นก่อนนะครับ ในที่นี้ของผมมันไม่มีแผ่น มันไม่มีตัวอ่าน ซี ดี นะครับ แล้วก็ ทุกคนใส่แผ่นแล้ว ก็ไปคลิกที่รูปเนี่ยครับ รูป ซี ดี ที่มีไฟเนี่ยครับ มันจะเขียนว่า burn ดี วี ดี ซี ดี image นะครับ คลิกเข้าไปครับ โอเคครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ส่วนของผมจะหน้าตาไม่เหมือนทุกคน เพราะว่าผมไม่มีที่อ่าน ซี ดี นะครับ Recorder นะครับ ตรงนี้ สำคัญมากครับ มันจะเป็น เราต้องเลือกเนี่ยครับ ไดรฟ์ ซี ดี ของเราให้ถูกนะครับ มันจะดูไม่ยากครับ ถ้าคุณใส่แผ่นไปแล้ว มันจะเขียนว่า ดิสของเราอะครับ ใช่ครับ เราก็ดูว่า ดิสของเรามันอยู่ไดรฟ์อะไร สมมุติอยู่ไดรฟ์ D ก็เลือกที่ไดรฟ์ D นะครับ ตรงนี้ ครับ ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ครับ Recorder ส่วน Write Speed Write Speed คืออะไรนะครับ ความเร็วในการ burn แผ่นนะครับ ความเร็วในการเขียนข้อมูลลงไปในแผ่น ซี ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด อะไรให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็คือปกตินะครับ เท่าที่ผมอ่านจากในเว็บแล้วก็ การใช้ส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สี่ เอ็กซ์ หรือว่า แปด เอ็กซ์ นะครับ แล้วแต่ ความเร็วต่ำสุดที่ให้มานะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็จะไปดู นี่คือ Write Speed ให้เลือกตรงนี้นะครับ Write Speed ให้เลือกที่ แปด หรือ สี่ นะครับ แล้วก็กด Burn นะครับ กด Burn เนี่ยครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันขึ้นว่า successful นะครับ นะครับ มันจะขึ้นว่าเสร็จเนี่ยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าเสร็จแล้วจริงๆ ค่อยถึงเอาแผ่นออกนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe ที่ ช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกอย่างเลยครับ อย่าลืมกด subscribe กับ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มก็กดเข้าร่วมมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ